สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ การเดินทางกลับบ้านสงกรานต์ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องครับเพราะว่า มื้อนี้ครับจนถึงวันที่ สิบสอง ครับ หาคำเลยพี่น้องครับรถก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเลยครับพี่น้องครับเพราะว่า อ่าแต่ละโรงงานครับหลายๆบริษัทครับเพิ่งจะหยุด วันที่ สิบเอ็ด วันศุกร์ครับแต่ว่าบางบริษัทเพิ่งอาจจะหยุดวันที่ สิบสอง ครับนี่แหละครับได้ทำเป็นเหตุผลให้คนเดินทางกลับบ้านมื้อนี้ครับมื้ออื่นครับหลายครับ รถหลายเป็นพิเศษเลยครับเบิ่งนะครับโอ้พี่น้องครับหลายเลยให้ครับ ผมคิดว่า สงกรานต์ปีนี้ครับ เดินทางกลับบ้านกันหลายครับพี่น้องครับเพราะว่า มันมีปัจจัยหลายอย่างครับเพราะว่าอ่า หนึ่งก็คือมันมีเหตุเกิดแผ่นดินไหวครับอยู่ในเมืองกรุงเทพพี่น้องครับอยู่ในเขตปริมณฑลครับอ่าพี่น้องบ้านเฮาก็เลยอยากจะกลับบ้านไป รับบรรยากาศดีๆเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ อ่าไปหาพี่น้องบ้านเฮาละพี่น้องครับไปทำกิจกรรมทางศาสนา ทางขนบธรรมเนียมประเพณีบ้านเฮาละพี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับหลายเลยให้พี่น้องครับเบิ้งครับผมนะ หลายเลยครับ เพราะว่าจะเป็นการไปสงดูครับ อ่าสรงน้ำธาตุพี่น้องครับกิจกรรมต่างๆทางศาสนาพี่น้องครับ เป็นวัดร่วมญาตินี่แหละครับเป็นที่พี่น้องทางบ้านเฮาครับที่ได้เดินทางกลับบ้านครับ คาดว่าจะหลายก็ปีใหม่พี่น้องครับเดินทางกลับบ้านปีนี้พี่น้องครับอ่าก็ที่เป็นปัจจัยที่ผมพูดออกมาแล้วครับ โอ้พี่น้องครับหลายเลยให้ครับ เดินทางกลับบ้านช่วงกลางปีนี้ครับ หลายเลยครับ คนนะครับ เต็มเลย รถหลายเลยครับรถครับ มึงครับ เพิ่นก็ล่อรถทางพุ่นก็มีพี่น้องครับล่อรถทางพุ่น หลายเลยครับ บรรยากาศดีร้ายครับตอนนี้ผมอยู่ หน้านวนครครับ รถก็จะแออัดเพราะว่า คนที่เดินทางมาจากกรุงเทพครับก็จะ เดินทางไปสายเหนือก็ได้ครับเพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนน พหลโยธินครับถ้าเฮาเลี้ยวซ้ายก็จะไปถนนสายเอเชียครับเข้าอยุธยาเข้าไปทางอ่างทองนครสวรรค์ครับขึ้นภาคเหนือเลยครับพี่น้องครับแต่ว่าทางมันเฮาก็จะตรงดิ่งไปเลยพี่น้องครับเข้าสระบุรีเลี้ยวขวาเข้าโคราชละพี่น้องครับ อ่าก็จะมีเส้นทางที่เปิดขึ้นใหม่ครับที่เลี่ยงรถติดพี่น้องครับเป็นมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ครับพี่น้องครับอ่าเฮาสามารถที่จะ อ่าบ่ต้องไปขึ้นที่ปากช่องได้เลยพี่น้องครับเพราะว่าเฮาสามารถที่จะขึ้นอยู่ที่อ่าอ่าภาชีพี่น้องครับภาชีอ่าผมคิดว่าน่าจะมีป้าย อ่าบอกพี่น้องครับให้เฮาเลี้ยวเข้า เอ็ม หก ขึ้นเลยพี่น้องครับอยู่ภาชีพี่น้องครับ ไปหินกองพี่น้องครับนี่แหละครับเป็นบรรยากาศเดินทางกลับบ้านสงกรานต์ครับ รถล้าเลยครับมื้อนี้ครับ ของวันที่สิบเอ็ดครับคาดว่าวันที่สิบสองครับอีกมื้อนึงครับผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกทีนึงครับวันที่สิบสอง อ่ารถก็จะหลายคือกันทั้งสี่แหละพี่น้องครับเดินทางกลับบ้านสงกรานต์ พี่น้องบ้านเฮาหลายๆหมู่บ้านครับหลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอตำบลครับก็จะได้ ไปหาพี่น้องบ้านเฮาและพี่น้องครับอ่าก็จะมีของฝาก อ่า ติดท้ายรถกลับบ้านละพี่น้องครับเบิ่งของฝากพี่น้องครับ แต่ละขั้นนะครับก็จะมี อ่ากล่อง โฟมหรือว่าเป็นกล่องของขวัญต่างๆพี่น้องครับเบิ่งครับนี่กล่องโฟมพี่น้องครับ กระบะคันนี้ครับนี่กล่องโฟมนะครับ อ่ามีของฝากไปให้ลูกหลานไปให้พ่อแม่พ่อไงแม่ไงบ้านเฮาละพี่น้องครับไปอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือไปผูกแขนผูกฝ่ายผูกแขนครับให้พ่อไงแม่ไงเฮาได้ผูกแขน อ่าเป็นสิริมงคลครับให้อยู่ดีมีแห้งเป็นสุขมีเงินมีทองร่ำร่ำรวยๆพี่น้องครับนี่นะครับเป็นปัจจัยให้พี่น้องบ้านเฮาได้กลับบ้านสงกรานต์ครับ คนกลับบ้านกันหลายครับพี่น้องครับคนครับ กลับบ้านกันหลายปีนี้ผมคาดว่าจะหลายก็สงกรานต์พี่น้องครับหลายก็สงเอ่อหลายก็ปีใหม่พี่น้อง ขอโทษครับ หลายก็ปีใหม่เพราะว่ามันมีเหตุหลายๆอย่างปัจจัยครับที่คนกรุงเทพครับอยากจะไปรับบรรยากาศที่บ้านเฮาครับกลับบ้านเฮาครับปลอดภัยครับพี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับคนหลายเลยให้พี่น้องครับรถหลายมากเลยครับมื้อนี้ครับบางคนครับพี่น้องครับล่อรถกลับบ้านครับพี่น้องคนนะครับ ล่อรถกลับบ้าน หลายเลยครับ ข้างบนครับ มาเบิ่งฟังพี่พี่น้องครับเบิ่งฟังพี่ครับเบิ่งครับครับ สวยหลายครับฟังทั้งพี่ครับ รถหลายเลยครับกลับบ้านสงกรานต์ครับวันที่สิบเอ็ดเมษายนพี่น้องครับมันจะหลายวันที่สิบเอ็ดเมษายนแล้วก็วันที่สิบสองเมษายนครับ ถ้าพ้นก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์เกษตรครับพี่น้องครับถ้าพ้นครับก็จะมีพนักงานครับเพิ่นท่านได้หยุดงานอยู่ครับมารอรถรับส่งพนักงานครับไปที่ทำงานที่บริษัท อยู่ที่โรงงานก่อนครับเพราะว่าผมคาดว่าเพิ่นอาจจะหยุดวันเสาร์พี่น้องครับแต่ว่าบางท่านอาจจะเฮ็ดโอต่อครับว่ากลับบ้านสงกรานต์ครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นบรรยากาศครับ เป็นบรรยากาศอ่าคนเดินทางครับสงกรานต์ครับพี่น้องครับ ดาราโรงงานครับหยุด ก็มีพี่น้องครับดาราโรงงานครับ หยุดก็มีครับ มาเบิ่งทางพี่พี่น้องครับ รถล้าเลยครับทางพี่ครับ รอรอเริ่มขึ้นครับ